เรียนเรื่องการคูณจำนวนเชิงซ้อนไปเนาะ ก่อนอื่นนะคะครูขอทบทวนสูตรการคูณจำนวนเชิงซ้อนก่อนนะคะ ก็คือสูตรก็คืออะไรนะ หน้าหน้าลบ หลังหลังถูกไหมถ้าเกิดเป็นคูณดับก็เป็น บวกไกลไกลแล้วก็บวกอะไร ไกลไกลถูกไหมคะแต่ถ้าเกิดว่ามันไม่ใช่คูณดับมันเป็นมี i นะคะก็ต้องเติม i ลงไปด้วยนะอย่าลืม i นะคะ แล้วก็เดี๋ยวทำเพิ่มนะคะอธิบายข้อ15นิดนึงครั้งที่แล้วน่าจะยังไม่ได้อธิบายเนาะหลายคนอาจจะงงนะคะว่าทำยังไง อันดับแรกนะคะนักเรียนเวลาคูณทีละ2ตัวนะไม่ได้ท่องว่าหน้าหน้าก็คือหน้าหน้าหน้าสูตรมีแค่หน้าหน้านะคะมีหน้า2หน้าเท่านั้นดังนั้นเอา2ตัวนี้มาคูณกันก่อนนะคะ พอได้คำตอบออกมาสมมติว่าครูได้ออกมาเป็น2ลบ 3i ครูก็เอาไอ้2ลบ 3i สมมติเฉยๆนะ มาคูณกับตัวที่เหลืออยู่ตัวที่เหลืออยู่ก็คือใคร3ลบใครลบ 4i นั่นเองแล้วก็ใช้สูตรเดิมไปเรื่อยๆนะคะถ้าเกิดมี4ตัว5ตัวเหมือนกันนะคะ แล้วให้ทำเพิ่มนะคะก็คืออันนี้ ถามว่านี้ทำยังไงกำลังสองหมายความว่ายังไงกำลังสองหมายความว่ามันคูณกันอยู่2ตัวใช่ไหมดังนั้นก็กลายเป็น1บวกอะไร1บวก i เราก็จะมีหน้าหน้าแล้วถูกไหมหน้าหน้าลบหลังหลังถามว่าหลังหลังนักเรียนเลขที่ซ่อนอยู่หน้า i ก็คือเลขอะไรนั่นเอง เลข1นะคะโอเคนะ หน้าหน้าลบหลังหลังบวกไกลๆบวกไกลๆนะคะ อันนี้ก็เหมือนกัน2ลบอันนี้ต้องเป็น 1i ถูกไหมอันนี้ก็เป็น2ลบ 1i นะคะ ดังนั้นหน้าของเรานักเรียนหน้าของเราคือ2หน้าหน้า ลบหลังหลังหลังก็คือลบ1กับลบ1นะคะ สูตรการคูณเหมือนเดิมหน้า7เดี๋ยวข้ามไปก่อนนะครูขอไปเรียนอีกเรื่องนึงก่อนนะคะเดี๋ยวจะกลับมาอธิบายเรื่องนี้นะ เปิดหน้า8เรื่องสังยุคนะคะมาดูเรื่องสังยุคของจำนวนเชิงซ้อนนะคะนักเรียนสังยุคของจำนวนเชิงซ้อนคืออะไรถ้าเกิดว่าจำนวนเชิงซ้อนนั้นเนี่ยเท่ากับ z ในเรื่องจำนวนเชิงซ้อนนะคะส่วนใหญ่เขาจะแทนจำนวนเชิงซ้อนด้วยตัว z เนาะถ้า z เท่ากับ a บวก bi แล้วสังยุคนักเรียนสังยุคของ z จะแทนด้วย z bar z bar เนี่ยจะเท่ากับ a ลบ bi A ลบ bi นะคะ ดังนั้นนักเรียนจาก b เนี่ยบวกก็เปลี่ยนเป็นอะไร เป็นลบนะคะ ในทำนองเดียวกันถ้าเกิดเป็นคู่อันดับก็เหมือนกันนะคะ ได้ a แล้วก็กลายเป็นใครลบ b ดังนั้นนะคะนักเรียนสังยุคคือการเปลี่ยนเฉพาะส่วนจินตภาพเท่านั้น ทีนี้มาดูคุณสมบัติของสังยุคบ้างนะคะจากคุณสมบัตินะคะครูให้ไปแล้วเนาะว่าสังยุคเท่ากับจาก a บวก bi ก็จะกลายเป็น a ลบ bi นั่นเอง เปลี่ยนเฉพาะจำนวนจินตภาพนะคะ ให้กลายเป็นจำนวนตรงข้ามเนาะมาดู อันนี้นะคะ สังยุคก็คือขีด1ขีดนะคะ ก็จะเท่ากับ a ลบอะไรนะ bi แต่ทีนี้นักเรียนสังยุคแล้วมันก็ซ้อนด้วยสังยุคอีกทีหนึ่งนะคะ มันก็จะเท่ากับใคร เท่ากับ z เพราะว่าอะไร เอาตัวเนี้ยมาเขียนสังยุคใช่ไหม เท่ากับ a บวกอะไรนั่นเอง บวก bi จากลบก็เปลี่ยนเป็นบวก ไอ้ a บวก bi เนี่ยมันก็คือใครนั่นเอง คือ z นั่นเองนะคะ ต่อมานักเรียนมาดูคุณสมบัติข้อ3บ้าง ข้อ3บอกว่าให้ z1 แล้วก็ z2 เนี่ยเป็นจำนวนเชิงซ้อนนะคะ ถ้าเกิดว่าเอา z1 กับ z2 เนี่ยเรามาหาสังยุคนะคะ มันจะเท่ากับสังยุคของ z1 บวกกับสังยุคของ z2 เลย ในทำนองเดียวกันนะคะ สังยุคของ z1 ลบสังยุคของ z2 มันก็จะเท่ากันนะคะ การคูณก็เหมือนกัน สังยุคของ z1 คูณกับสังยุคของ z อะไร z2 นะคะ แต่ทีนี้ค่ะมาดูอันนี้บ้าง การหานะคะ อย่างที่บอกไปเนาะนักเรียนว่าการหานะคะ เศษต้องไม่เป็นอะไรก่อน ดังนั้นตัวเศษต้องไม่เป็น0ดังนั้น z2 ต้องไม่เท่ากับอะไรคะ ไม่เท่ากับ0นะ ถ้า z2 เท่ากับ0เนี่ยจะหาคำตอบไม่ได้นะคะ ดังนั้นนักเรียนก็จะได้ว่า z1 หารด้วย z2 นะคะอ๋อเท่ากับ แบบนี้เนาะก็คือการแจงไอตัวเนี้ยขีดบาร์เนี่ยมาอยู่ทั้ง z1 แล้วก็ z2 นั่นเอง ต่อมา invert นะคะ invert มันก็จะเท่ากับกำลังลบ1นั่นเอง สัญลักษณ์ของ invert ก็คือกำลังลบ1เนาะ ต่อมานะคะเขาบอกว่าให้ z เป็นจำนวนเชิงซ้อนนะคะ แล้วเราจะได้ว่า z คูณกับสังยุคของ z เนี่ยเป็นจำนวนจริงทีนี้มาดูนะคะ z คูณกับสังยุคของ z เนี่ยจะเป็นจำนวนจริง ถามว่าเราจะได้ว่าอะไร ก็คูณหน้าหน้าใช่ไหมหน้าหน้า หน้าหน้าก็คือ a กำลังหน้าหน้า หน้าหน้าลบหลัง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  ก็คือ b ลบด้วยอะไร b กำลังสอง หน้าหน้า ลบหลังหลัง เอาดูนะ ลบหลังหลังอันนี้คูณอันนี้ได้ลบ b ใช่ไหม ได้ลบ b กำลังสอง นักเรียนคำว่าลบ b กำลังสองกับ b ลบ b กำลังสองกับลบ b ทั้งหมดยกกำลังสองมีค่าไม่เท่ากันนะคะอันนี้หมายความว่ามันยกกำลังสองมาเสร็จแล้วได้ลบ b กำลังสองแต่อันเนี้ยมันยังยกกำลังสองไม่เสร็จนะคะมันจะได้ อันตัวเนี้ยมันจะได้เท่ากับลบ อันนี้มันจะได้ b กำลังสองแต่ตัวเนี้ยมันจะได้ลบ b กำลังสองถามว่าเพราะว่าอะไรเพราะว่านักเรียนอันเนี้ยแปลว่ามันยกกำลังเสร็จแล้วเอา b คูณกับลบ b ก็จะได้ลบ b กำลังอะไรกำลังสองนะคะหน้าหน้าลบหลังหลังบวกไกลไกลบวกไกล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 ก็คือใคร นี่ บวกกับไกลไกล a คูณกับลบ b ใช่ไหมแล้วก็บวกใกล้ใกล้ก็คือ a b แล้วก็เติมอะไรลงไปด้วย i แต่2อันเนี้ยลบบวกลบกันได้เท่าไหร่ได้0นะคะดังนั้นเนี่ยมันจะได้เท่ากับ a กำลังสองลบติดกันกลายเป็นบวกเนาะกับบวกกับ b กำลังสองนะคะ โอเคนะดังนั้น z คูณกับ z bar จะเท่ากับ a กำลังสองบวก b กำลังสองนะคะ ทีนี้มาดูค่ะถ้า z bar เท่ากับ z ถามว่ามันเป็นยังไงล่ะ ก็มันเป็น a บวก bi ใช่ไหมถามว่า z bar จะเท่ากับ z ได้ก็คือสังยุคของมันจะเท่ากับตัวมันได้นะคะปกติ z อันนี้ z bar ใช่ไหมเท่ากับลบ bi จะเท่ากันได้ก็ต่อเมื่อมันไม่มี bi ใช่ไหมคะดังนั้นนักเรียนแสดงว่าถ้าเกิดว่า z bar หรือว่าสังยุของ z เท่ากับ z นะคะอันเนี้ย เราจะเรียกมันว่าจำนวนจริง เติมลงไปด้วยนะจำนวนจริง แต่ถ้าเกิด z bar เท่ากับลบ z หมายความว่ายังไงสังยุคของ z ปกติเท่ากับ a ลบอะไรนะ bi z จะเท่ากับ a บวกอะไรนะ bi สังยุคของ z เนี่ยจะเท่ากับ z นะคะเมื่อไหร่เมื่อ มันไม่มี a นั่นเองมันก็จะเท่ากับ ดังนั้นนะคะ z มันก็เลยเป็นจำนวนจินตภาพแท้จินต ภาพแท้ก็คือไม่มีจำนวนเชิงซ้อนไม่มีจำนวนจริงเลยนั่นเอง โอเคนะคะทีนี้มาดูนะคะ มาดูตัวอย่างบ้าง ทำข้อ 1 3 8 แล้วก็ 6 โอเค 1 3 6 8 ให้ดูนะคะ เดี๋ยวข้อที่เหลือทำเอง ดังนั้นนะคะ สั่งยุคนักเรียนก็เปลี่ยนเฉพาะอะไรเท่านั้น เปลี่ยนเฉพาะส่วนจินตภาพนะคะ ดังนั้นก็กลายไปเป็น3ลบอะไร3ลบ 4i ข้อ 3 ก็คือลบ4ลบอะไรลบ 3i ข้อ 6 เป็นคู่อันดับบ้างนะคะลบ5เปลี่ยน 6 ก็กลายเป็นลบอะไรลบ6ข้อ 8 ข้อ 8 ก็จะกลายไปเป็นเท่าไหร่0แล้วก็ลบ3นะคะ ดังนั้นนักเรียนสั่งยุคนะคะ จะเปลี่ยนเฉพาะในส่วนของจำนวนจินตภาพเท่านั้นนะ โอเค พอเรารู้แบบนี้แล้วนะคะ กลับขึ้นไปค่ะ มาดูบทนิยามนะคะ หน้า 4 เนาะ เกี่ยวข้องกับ invert นะคะ ตอนนี้นะคะนักเรียน invert สิ่งที่นักเรียนควรที่จะรู้คือ invert ไม่ได้มีเฉพาะ invert การบวกนะคะ มี invert การคูณด้วย ถามว่า invert การบวกนักเรียน invert การบวกนะคะ มันก็คือการเติมลบเข้าไปให้กับจำนวนนั้นๆนั่นเอง เรียกว่า invert การบวกนะคะ ทีนี้มาดู invert การคูณ invert การคูณนะคะ มันนี่เขียนลงจดลงไปก่อนนะ invert การคูณถ้าเกิดอยู่ในรูปของคู่อันดับนะคะ มันจะเท่ากับ a หารด้วย a กำลังสองบวก b กำลังสองนะคะ หารด้วย a กำลังสองบวก b กำลังสองนะคะ หรือนักเรียน a กำลังสองบวก b กำลังสองเนี่ย i กับ i กำลังสองแบบนี้นะคะ มัน z inverse ของ z นะคะ จะเท่ากับ 1 ส่วนด้วยขนาดของ z คูณกับ z bar นั่นเอง Z bar คืออะไรเมื่อกี้นี้ z bar ก็คือสังยุคนั่นเอง ต่อมามาดูอันนี้บ้างเขียนแบบ a บวก bi นะคะ เราก็จะได้ว่า a ถ้าเกิดอันนี้มันจะเป็นสังยุคก่อนใช่ไหม สังยุคก็คือ a อะไร a ลบ bi หารด้วยขนาดของมันก็คือ a กำลังสองบวกอะไรนั่นเอง a กำลังสองบวก b กำลังสองอันนี้ก็เป็น a กำลังสองบวกอะไรเหมือนกัน b กำลังสองเหมือนกันนะคะ ดังนั้นนักเรียนครูจะให้จำสูตรนี้นะคะ inverse นะคะ inverse ของจำนวนเชิงซ้อนเท่ากับสังยุคหารด้วยขนาดนะคะอ๋อขนาดไม่มีกำลังสองนะชึบนี่โอเค มาเริ่มทำกันเลยนะคะ หน้า 7ทีนี้นักเรียนหน้า 7 นะคะ จะมีทั้ง inverse การบวกนะคะ แล้วก็ inverse การคูณ inverse การบวกนะคะ ใส่ลบยังลงไปได้เลยนะคะ inverse การบวกนะคะกับสังยุคต่างกันนะคะ สังยุคจะเปลี่ยนจำนวนที่ติดลบเนี่ยเฉพาะในส่วนของจำนวนจินตภาพเท่านั้น แต่ inverse เนี่ยเปลี่ยนทั้งจำนวนจริง แล้วก็จำนวนจินตภาพเลย ดังนั้นจาก 5 ก็กลายไปเป็นลบ 5 จาก 6 ก็กลายไปเป็นลบ 6 นะคะทำให้ดูข้อ 1 3 5 แล้วก็ 7 โอเค ข้อที่เหลือเดี๋ยวทำเองนะคะดังนั้นอันนี้ก็กลายเป็นลบอะไรลบ 3 กับลบ 4ลบ 3 กับลบ 4 ถูกไหมคะ ไม่ถูก เพราะว่าอะไร เพราะว่า invert นะคะ invert เนี่ย จะเปลี่ยนลบเนี่ยทั้งจำนวนจริงแล้วก็จำนวนเชิงซ้อนนะคะ ส่วนจริงกับส่วนจินตภาพเลย ดังนั้นอันนี้ก็เปลี่ยนเป็นตรงข้ามเนาะ ก็ได้ 7 กับอะไร 7 กับ 8 นะคะ ดังนั้น inverse การบวกกับสังยุคต่างกันนะคะ ต่อมาข้อ8ข้อ 7 อันนี้ก็จะจากบวกกลายเป็นลบ จากลบก็กลายเป็นบวกนะคะ ทีนี้มาดูอันนี้บ้างนะเรียน inverse การคูณนะคะ inverse การคูณ เรียกว่า inverse เนาะ z กำลังลบ1นะคะ เท่ากับ z bar ก็คืออะไรนะ z bar เมื่อกี้นี้คือสังยุคหารด้วยขนาดของมันนั่นเองมาดู เริ่มจากข้อ 1 นะคะทำให้ดูข้อ 1 1 4 6 แล้วกัน 1 4 6 ที่เหลือเดี๋ยวทำเอง1 4 6 นะคะอันดับแรกเขียนสูตรก่อน inverse ของ z นะคะ อันนี้เรียกว่า inverse การคูณเนาะ เท่ากับ z bar หารด้วยขนาดของ z นะคะ z bar นักเรียน z bar ก็คืออะไร z bar ก็คือ 1 กับอะไร ลบ 2 แล้วหารด้วยขนาดของมัน ขนาดของมันก็คือ 1กำลัง2บวกกับ2กำลัง2อันนี้ก็คือ1กำลัง2บวกกับอะไรนะ2กำลัง2ก็จะเท่ากับ 1 ส่วนด้วย1กำลัง2เป็น1นะคะ บวกกับ2กำลัง2เป็น4กลายไปเป็น1ส่วน5แล้วก็ลบ2ส่วนอะไรส่วน5นะคะโอเคเนาะต่อมาข้อ 4 บ้าง ข้อ 4 เขียนสูตรก่อน z bar เท่ากับอะไรนะ เอ้ยไม่ใช่ z bar inverse ของ inverse การคูณของ z เท่ากับ z bar หารด้วยขนาดของ z นะคะ อันนี้เป็นแบบ i นะคะ ดังนั้นนักเรียนถ้าเกิด z bar ก่อน z bar จากลบ3ก็จะเปลี่ยนเป็นบวก3นะคะ ดังนั้นได้4บวก 3i หารด้วยขนาดของมันก็คือ4กำลัง2บวกอะไร3กำลัง2หารด้วย4กำลัง2บวกกับ3กำลัง2นะคะ4หารด้วย4กำลัง2 4 4 16 3บวก3เป็น9บวกกันได้ 25 นะคะ ดังนั้นก็ได้ 4 ส่วนอะไร 25 บวกกับ 3 ส่วน 25 แล้วต้องมีอะไรด้วยคะ มี i ด้วยนะทำให้ดูอีกหนึ่งข้อนะคะ ข้อ 6 สูตรเหมือนเดิม invert นะคะ เท่ากับ z bar ก็คือสั่งยุคหารด้วยขนาดนะคะดังนั้นก็เขียนสั่งยุคก่อนใช่ไหม สั่งยุคก็คืออะไร ลบ1ส่วนรูท2เอ้ยไม่ใช่ <laughs> เป็นไร1ส่วนรูท2สั่งยุคนะคะ จะเปลี่ยนเครื่องหมายเฉพาะส่วนจินตภาพเท่านั้น ดังนั้นกลายเป็นลบ1ส่วนรูท2แล้วก็อันนี้เป็นคู่ดับเนาะหารด้วย1ส่วน1ส่วนรูท2ทั้งหมดกำลัง2บวกกับส่วนรูท2ทั้งหมดกำลัง2นะคะ อันนี้ก็เหมือนกัน1ส่วนรูท2ทั้งหมดกำลัง2บวกกับรูท2ทั้งหมดกำลัง2นะคะ ก็จะได้1ส่วนรูท2นี่เป็นลบ1ส่วนรูท2อันนี้นะคะนักเรียน1ส่วนรูท2รูท2กำลัง2ได้2ใช่ไหมกลายเป็น1ส่วนอะไร1ส่วน2บวกกับ1ส่วน2อันนี้ก็2บวกกับ1ส่วน2บวกกันก็จะได้อะไร2ส่วน2ใช่ไหมคะ2ส่วน2ตัดกันก็เหลือ1เนาะดังนั้นข้อนี้จะตอบเท่ากับลบรูทส่วน2นะคะ เพราะว่าข้างล่างเหลือ1นะ1เขียนหรือไม่เขียนก็ได้เนาะเดี๋ยวข้อที่เหลือค่อยๆไปตั้งสติแล้วก็คิดเอาเองนะคะ อ่ะ วันนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ลองไปทำดูเนาะทาง invert นะคะ ก่อนที่จะจบไป invert การบวกกับสั่งยุคต่างกันนะคะ invert การบวกใส่ลบทั้งหมดเลย แต่ถ้าเกิดสั่งยุคเนี่ยใส่ลบแค่ส่วนจินตภาพเท่านั้นนะคะ ทีนี้มาดู invert การคูณ invert การคูณก็คือเท่ากับ invert ของ z หารด้วย สั่งยุคของ z แล้วก็ ขนาดเนาะ invert การคูณจะเท่ากับสั่งยุคหารด้วยขนาดของตัวมันนะคะ ขนาดก็ได้มาจาก x เนี่ยข้างหน้ากำลังสองบวกกับข้างหลังกำลังสองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบวกหรือลบนะใช้บวกหมดเลยเห็นไหมอันนี้เป็นก็ใช้บวกนะคะ โอเค เดี๋ยววันนี้นะคะ อย่าลืมทำแบบฝึกหัดเนาะเดี๋ยวครูไปแล้วค่ะ เดี๋ยวครั้งต่อไปเราจะมาเรียนกันเรื่องการหานะคะ วันนี้อยู่ที่เรื่องสั่งยุค invert การบวกแล้วก็ invert การคูณนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ